แล้วกลับมาเรื่องสำคัญอาจจะไม่ใช่เป็นข่าวที่อื้อฉาวเรียกคนสนใจกันมากแต่สำคัญ อันเนื่องมาจากกรณีที่เกิดการระบาดของโรคไอกรน ในเด็กนักเรียน โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวัน ประกาศหยุดการเรียนการสอน2 สัปดาห์จากโรคไอกรนระบาด พบเด็กป่วยมากกว่า 20 คน เมื่อวานนี้ได้ทราบจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขสมศักดิ์เทพสุทิน พูดถึงกรณีนะครับว่าได้รับรายงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าระยะแรก พบผู้ป่วยเนี่ยเป็นเด็กมัธยม 5 คน แล้วช่วง 16 กันยาถึง 25 ตุลา 5 คนที่ว่านี้ความจริงทุกรายเนี่ยฉีดวัคซีนครบหมายถึงวัคซีนไอกรนซึ่งฉีดกันตั้งแต่เด็ก สงสัยการระบาดเริ่มมาจากทีมบาสเกตบอลของโรงเรียน หลังจากพบก็มีการสอบสวนโรค ช่วง 4-8 พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ปรากฏว่าพบเพิ่มอีก 20 รายค่ะ
นั่นก็แปลว่า5 บวก 20 เป็น 25 สำนักอนามัยกทมและกรมควบคุมโรค
ค่ะ ได้ส่งทีมสอบสวนโรคหาปัจจัยเสี่ยงคัดกรองผู้ป่วยผู้สัมผัสใกล้ชิดแล้วก็ติดตามผู้ป่วยให้ยาป้องกันในกลุ่มเสี่ยงประเมินสถานการณ์การระบาดร่วมกันประสานกับสถานศึกษาด้วยนะคะเพราะตอนนี้ก็ต้องคัดกรองแล้วก็เฝ้าระวังผู้ป่วย
แต่ไม่จำเป็นจะต้องพ่นยาฆ่าเชื้อเพราะไอกรนเนี่ยแพร่กระจายผ่านละอองฝอยจากการไอจามโดยตรงเลย แต่จะต้องมีการจัดระบบระบายอากาศในห้องเรียนให้เหมาะสม แล้วก็ตรวจสอบประวัติการรับวัคซีนของนักเรียนและบุคลากร โดยที่ท่านผู้ชมครับ เรื่องเกี่ยวกับไอกรนที่ว่านี้เนี่ยมันมีข้อมูลที่น่าสนใจก็คือว่า ไอกรนเนี่ยนะครับ เป็นโรคที่ติดต่อจากเชื้อแบคทีเรีย
อยู่ในระบบทางเดินหายใจค่ะ
ติดต่อ
ผ่านการไอจามอาการเนี่ยจะคล้ายๆหวัดทั่วไปในช่วงแรกนะคะ
และ
หลังจากนั้นเนี่ยประมาณ 1-2 สัปดาห์จะไอรุนแรงไอเป็นชุดๆบางรายเนี่ยอาจจะหยุดหายใจแล้วก็เสียชีวิตได้
ถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยง
ค่ะกลุ่มเสี่ยงก็คือเด็กเล็กผู้สูงอายุคนที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับทางเดินหายใจอยู่แล้วอย่างเช่นเป็นหอบถุงลมอุดกั้นอันนี้ต้องเฝ้าระวังอาการถ้ามีอาการคือต้องรีบไปพบแพทย์
คือกลุ่มเสี่ยงก็คือเด็กเล็กผู้สูงอายุผู้มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับทางเดินหายใจเนี่ยถ้ามีอาการให้รีบไปพบแพทย์
ใช่
ขณะเดียวกันข้อมูลที่น่าสนใจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขสมศักดิ์เทพสุทินบอก ผู้ปกครองก็ยังไม่ต้องกังวลมากเกินไปเพราะเด็กไทยส่วนใหญ่
โดยเฉพาะกรุงเทพเนี่ยได้รับวัคซีนครบถ้วนนะคะ
โอกาสเกิดโรคที่มันรุนแรง
จึงมีน้อยมาก
ก็ให้โรงเรียนมีการเฝ้าระวัง โรคไอกรนเนี่ยระยะฟักตัว 21 วัน ก็ขอให้ช่วงนี้ผู้ปกครองได้ทบทวนประวัติวัคซีนของบุตรหลานโดยเฉพาะการฉีดวัคซีนกระตุ้นในเด็กวัยประถมปลายซึ่งจะช่วยป้องกันอาการรุนแรงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขณะเดียวกันท่านผู้ชมครับกลุ่มที่เคยได้รับวัคซีนมาแล้วอย่างเด็กโตผู้สูงอายุผู้มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับทางเดินหายใจ ควรได้รับวัคซีนกระตุ้น
กลุ่มหญิงตั้งครรภ์ก็ควรได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นเหมือนกันค่ะ
เพื่อจะป้องกันการที่จะถ่ายทอดไปสู่บุตรใช่ไหม
ค่ะ
วัคซีนไอกรนเนี่ยปกติแล้ว
จะเริ่มให้เมื่อเด็กอายุ2เดือนค่ะดังนั้นช่วงแรกเกิดถึง2ปีเนี่ยเท่ากับว่าเด็กจะยังไม่มีภูมิคุ้มกันส่วนผู้ป่วยถ้ามีอาการไอจามให้ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเพื่อที่จะลดการถ่ายทอดโรคนะคะ
ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขคุณหมอโสภณเอี่ยมสิริถาวรอดีตรองอธิบดีกรมควบคุมโรคเมื่อวานนี้บอกนะครับกรณีข่าวเรื่องผู้เชี่ยวชาญระบุว่า
ประเทศอเมริกาพบการระบาดของโรคไอกรนเพิ่มขึ้นถึง5เท่าคุณหมอโสพลให้ข้อมูลว่าไอกรนเนี่ยเป็นโรคติดต่อจากเชื้อแบคทีเรียสามารถป้องกันได้ด้วยวัคซีน
ถ้าพื้นที่ไหน
มีการฉีดวัคซีนครอบคลุมประชากรมากก็จะไม่มีปัญหา
มันจะมีปัญหาในพื้นที่ที่มีการฉีดวัคซีนไม่ครอบคลุมเช่น
อย่างเช่นพื้นที่ที่มีเด็กต่างด้าวพื้นที่ติดขอบชายแดนบริเวณอำเภอแม่สอดจังหวัดตากที่พบการระบาดเมื่อตอนต้นปี โดยพบว่าเป็นการระบาดในเด็กเล็กนะคะที่ยังไม่ได้รับวัคซีนค่ะ
ถึงกระนั้นในส่วนพื้นที่รับวัคซีนแล้ว บางทีภูมิคุ้มกันก็ลดลงก็รับเชื้อได้ ก็จะมีอาการในระบบทางเดินหายใจส่วนบนก็คือไอจามลำคอ แต่คนรับวัคซีนแล้วโดยทั่วไปถ้าไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงอาการก็จะไม่มาก กรณีผู้ป่วยไอกรนพบมากขึ้นตอนนี้อาจจะเกิดจาก
ช่วงการระบาดของโควิดค่ะคือคนเนี่ยไปรับวัคซีนโควิดกันเป็นจำนวนมากแต่ไปรับวัคซีนพื้นฐานอย่างวัคซีนไอกรนเนี่ยลดลงซึ่งมันเป็นแบบนี้ทิศทางเดียวกันทั่วโลกทำให้โรคที่มันเคยสามารถป้องกันได้ด้วยวัคซีนเนี่ยกลับมาพบการระบาดมากขึ้นหลังการระบาดของโควิดค่ะ และท่านก็ย้ำนะคะว่าการป่วยโรคไอกรนในเด็กที่ได้รับวัคซีนป้องกันแล้วเนี่ยโอกาสจะเสียชีวิตคือต่ำมาก
แต่ ถ้าวัคซีนแล้วเสียชีวิตต่ำ
ค่ะ
มีอาการคือรับเชื้อได้แต่โอกาสเสี่ยงก็จะน้อย แพทย์หญิงจุลัยวงศ์สวัสดิ์แพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรคบอกนะครับว่า ผู้ป่วยเมื่อมากกว่า20 รายก็เข้าข่ายที่เรียกว่าการระบาด
มีการพิจารณาให้ยาแต่ไม่จำเป็นต้องให้ยาทั้งโรงเรียนค่ะจะให้เฉพาะผู้ใกล้ชิดเนื่องจากว่าเชื้อเนี่ยมันจะอยู่ในสารคัดหลั่งน้ำลายกินข้าวร่วมกันไม่ใช้ช้อนกลาง
เพราะ ขณะที่มาตรการปิดโรงเรียนเห็นว่าขณะนี้ยังไม่จำเป็น เพราะปัจจุบันกรณีปิดโรงเรียนเนี่ยใช้เฉพาะกรณีของโรคมือเท้าปากกับอุจจาระร่วง
เพราะอันนั้นเป็นเชื้อไวรัสค่ะอยู่ในสิ่งแวดล้อม
ไอกรนเนี่ยมาตรการจะเหมือนกับโควิดเลย
เหมือนโควิดเหมือนไข้หวัดใหญ่เพราะว่าเชื้อเนี่ยอยู่ที่คนคนที่เป็นต้องใส่หน้ากากอนามัย
ขณะที่โดยทั่วไป มีการให้วัคซีนแล้ว อาจจะมีความจำเป็นต้องไปรับเข็มกระตุ้นอันนี้ก็ต้องไปไล่ตรวจสอบประวัติการรับวัคซีน แพทย์หญิงจุไรเนี่ยบอกนะครับว่าการตรวจหาเชื้อไอกรนมันจะมีค่าใช้จ่ายสูงเพราะฉะนั้นการเลือกตรวจจะตรวจเฉพาะกลุ่มเสี่ยงคือเด็กต่ำกว่า1 ปีมีโรคประจำตัวภูมิคุ้มกันบกพร่องหญิงตั้งครรภ์กลุ่มผู้สูงอายุ ซึ่งอาการที่ผู้ปกครองจะสังเกตได้ฟังดีๆ เบื้องต้นจะคล้ายหวัดมีอาการป่วย 2-3 วันก็ให้พักอยู่บ้านก่อนจะได้ไม่แพร่เชื้อที่โรงเรียน ปัจจุบันเนี่ยชุดทดสอบ มันมีกรณีของโควิดไข้หวัดใหญ่หรือ RSV แต่กรณีของ ไอกรนเนี่ยชุดทดสอบมันแพง
ค่ะ
ก็ให้ทดสอบถ้าทดสอบไอ้3ตัวนี้แล้วยังเป็นลบ ไม่ได้มีไข้สูงวิ่งเล่นได้ ให้พักผ่อนก็จะดีขึ้นแต่
แต่ถ้าผ่านไป 3-4 วันแล้วเริ่มไอมากอันนี้ต้องรีบไปพบแพทย์นะคะ
แล้วให้แจ้งประวัติด้วย
ว่ามีการป่วยที่โรงเรียนไหมหรือว่ามีเพื่อนที่โรงเรียนป่วยไหมหรือว่าเด็กมีโรคหอบหรือไม่ซึ่งถ้ามีปัจจัยเนี่ยเดี๋ยวคุณหมอเขาก็จะตรวจหาเชื้อไอกรนด้วยวิธี RT-PCR ต่อไปค่ะ
ขณะที่กระทรวงศึกษาธิการหลังข่าวนี้เมื่อวานโฆษกกระทรวงสิริพงษ์อังสกุลเกียรติก็ออกประกาศด่วนแจ้งเตือนสถานศึกษา ให้ระวังการแพร่ระบาดของโรคไอกรนที่ว่านี้อย่างที่บอกเนี่ยนะครับตัวชม กรณีของสาธิตศรีนครินทรวิโรฒปทุมวัน ได้ปิดแล้วก็ย้ายการเรียนการสอนเป็นออนไลน์เต็มรูปแบบ2 สัปดาห์เพื่อป้องกันเอาไว้ก่อน ก็มีการแจ้งเตือนโรงเรียนว่าขณะนี้พบการระบาดได้เพราะเกินกว่า 20 คนถูกไหม
ใช่ค่ะ
ที่โรงเรียนโรงเรียนหนึ่งในกรุงเทพมหานคร